ข้าวหอมมีความเพื่อนกันนะคะ อุ้ยเพื่อนแต่งตัวน่ารักมาก มือ <laughs> วันนี้คือแต่งตัวแบบโทนเดียวกันมากอะ สีขาวชมพู ความบังเอิญ
เออว่ะเสื้อข้างในสีกะปิ
<laughs> สีใช่สีชมพู
อันนั้นสีออรส
สมัยก็
ใกล้เคียงใกล้เคียง โดยไม่ได้นัดหมาย
เราไม่ได้นัดหมายทุกคน
กางเกงยีนด้วย
ใช่ตอนแรกจะใส่ยีนมาเหมือนกันแต่ว่า
ขายาว
เอ๊ะมันดูแน่นๆเนาะ
เออ
<laughs> ก็เลยใส่กางเกงแบบนี้มา กูเห็นเสื้อสมัยแล้วอุ้ยเสื้อโทนเดียวกันมากอ่ะ
ได้อยู่
ดีดีวันนี้ควรซื้อหวยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าใส่สีชมพูสีกะปิสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำอ่ะจะโชคดี
จริงเหรอ
จะโชคทางการเงินดี ดู
เก๋กูด
อรสเนาะ <laughs> ไปทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะลงคลิปตอนไหนนะ แต่ก็อัดไว้ก่อน เก็บเป็นโมเมนต์ความทรงจำ เราจะไปไหว้พระ แล้วก็ไปคาเฟ่ แล้วก็ไปถวายสังฆทาน
กูเอาชุดมาเผื่อด้วยแต่คงไม่ได้ลงเล่นหรอกเป็นเมน
ดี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 
เอาเผื่อก่อนเผื่อไปเปลี่ยนชุดถ่ายรูป
โอ้เลิศเนาะ
กลัวเก้าอี้มา กลัวเก้าอี้มานั่ง
<laughs> เลิศเลิศ
ริมน้ำตก
เอาพัดลมมาด้วยนี่ถุงถวายสังฆทานต้องไปซื้อของนี่ไหม
อันดับแรกอ่ะกูไปตามเพื่อนก่อนนะ เพื่อนมีชีวิตอยู่ไหม
มันลืมหรือเปล่า
ตอนนี้เราขาดสมาชิกคนหนึ่งก็คือชีหลิน
หรือมันแอบไปทำงานหรือเปล่า
ป้า
อุ้ยแอบไปทำงานกูด่าเด้อ
เขาคงแบบ
ไม่มีทาง
หลิน
ไม่นางต้องบอกถ้านางไปทำงาน
ใช่แล้วนางก็จะโวยวาย
แล้วกูคิดว่านางไม่ไปแน่นอน มีผม
นี่ทุกคนตอนนี้เรา
อ๋อไม่ไหว
ครบองค์สมาชิกแล้วแล้วก็คือพร้อมมากนะแต่เป็นคนสุด
ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้ว แต่กดกูบอกแล้วว่ามันลืม
ไม่มันหลับเพลินกูบอกแล้วอย่านอนอย่านอนตีสองตีสาม้อ่ะ
ตื่นแล วตื่นแล้ว
พร้อมแบบแน่นมาก
โอ้ย กูนี่แบบไอ้เฮียตายยังวะ มีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
กลัวแบบ ผัวฆ่าทิ้งหมกตาทำไงวะ
ไหนบอกนอนคนเดียวนอนไม่หลับไงเพื่อนหลับดีนะ
หลับตาย จะแวะเข้าคาเฟ่แต่ก็คือเขาทำทาง
เข้านี่ไง เข้าทางออกได้
กินกาแฟกันก่อนนะ กินมัทฉะก่อน ได้กาแฟกินแล้ว
สถานการณ์ถึงไหนแล้วตอนนี้
รู้สึก
<laughs> ก็ว่าอยู่หนูไลน์มาพอเปิดเน็ตอ้าวทำไมไม่มีใครไลน์ขึ้นมาวะ
ชื่นใจกาแฟพันธุ์ไทย อร่อย ลองชิมสามสหายก็อร่อย
เน็ตหมดเหรอ
อันนี้สั่ง
น้องใจอีจัง
มัทฉะ
แนะนำนะคะใช้เน็ตรายเดือน
พี่ก็ว่า พี่จะไลน์
นี่ไก่ย่างวิเชียรร้านนี้อร่อย นี่ตอนนี้อยู่ในแก่งคอยแหละรอบที่แล้วเรามากับปิยะเราไม่ได้กินไอ้ราดหน้ารอบนี้ก็คือ พาเพื่อนมากินจ้า นี่ ถึง เรามาจอดรถตรงซีเจ นี่แต่งตัวน่ารักมาก
ร้อนมากแล้วเนี่ย
อุ้ยมีสติกเกอร์น้องเนยด้วย
คุณนะทุกคน
แล้วก็ดูแบบแต่ละคนคือแบบอุ้ยวันนี้คือแบบภาคภูมิใจเพื่อนมากอะแต่งตัวแบบโทนเดียวกันอะ
ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยงแขนยาวมาเลยอยู่ในซีไป
ก็ ส่งไปซ้ายลงทุนอ่ะ อยากได้สักตัวมีอยู่สี่ตัว
เดี๋ยวผิวลูกคุณหนูเสียหมด
เสีย
<laughs>
หันมองไอ้เหี้ยกูจะเอาแขนยาวไว้ในรถทำไม
กูอะเหมือนนักท่องเที่ยวจีนมากอะ
ร้านผลไม้เยอะจัง
แล้วชิลินก็แต่งตัว เหมือนนักท่องเที่ยวจีนมึงดู สภาพกูเหมือนนักท่องเที่ยวจีนมา
นี่ฮานี่ฮาเจียเจีย
กเนี่ย <laughs> นี่ร้านนี้ร้านนี้ <laughs> ที่จริงมาจอดตรงนี้ก็ได้นะแต่กูอะไม่มั่นใจว่ามันจอดได้ไหมเพราะกูไม่เคยมาจอดนี่ไงร้านหน้า
เราจะไปกินอะไรกันอุ้ยสับปะรดภูเล
นู่นร้านข้าวที่เราจะไป รอข้ามถนนก่อน อ่ะ จะชนก็คือชนใครก่อน <laughs> เลือกเลย เลือกเลยว่าจะชนใครก่อน
เขาบีบแต่ด่าอ้วนเข้ามาเหรอ
ชัวร์
รู้น่ะไม่ข้ามหรอก
ถึงข้ามก็ด่าไปเลยไม่รู้เรื่อง
เราต้องเอาข้าวมันไก่รวม
นี่ร้านของกินรอของกินก่อนทุกคน
อย่านิ้วห่อไข่ไหมคะ เอาห่อไข่ไหม
แล้วแต่มึงเลย
ห่อด้วยก็ได้
คือเดี๋ยวรอของกินก่อน glitter เต็มตามากแม่
ตอนนี้มันจะเข้าตาฉันแล้วตอนแรกอาจจะใส่เสื้อสีชมพู
เอาเหรอ
แต่ว่าเสื้อมันตัวเล็กเกิน ก็เลยใส่เสื้อ oversize มาซึ่งพอดีตัวกูมาก
พอดี
oversize แบบใด บอกผิดกูเห็นแต่รีวิวร้านข้าวมันไก่
ดีแล้วแล้ว มีแต่ร้านข้าวมันไก่และชีดิอุ้ย
ข้าวมันไก่อ่ะทุกคน
กินข้าวมันไก่ค่ะทุกคน
จะไปเดิน มาร้านราดหน้าดังแล้วมากินข้าวมันไก่
อุ้ยชิลินอยู่ในกล้องกันผอมมากเลย
สวยไหม
ผอมจริงกูไม่ได้ว่าอะไรผอมจริง
เธอ เรามาทริปนี้เราไม่จืด ไม่พูดให้ใครฟังนะ ฉันจะพอ
อันนี้พิเศษหรือธรรมดา
ธรรมดาครับ
โอเค ของมึงค่ะ
น่าจะใช่ห่อไข่
นายอิสนะ ตัวเล็กกระตุกกระติกมาก
ไม่ได้ใส่มาให้แล้วหรอ
ไม่รู้สิก็กูไม่เห็นอะ กินดีกว่าขอตัวไปกินก่อนไม่มีไป นี่ดอกไม้ ด้าน ซ้ายมือจ้ะ ไปบูชาดอกไม้ คู่กัน <laughs>
อาม่าข้างบ้าน อายุ
โกโก้ นี่นะคะ เราอยู่กันที่วิหารหลวงพ่อลา เดี๋ยวเราจะทำการ ไหว้พระ ก่อนเนาะ แล้วถึงเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปด้านใน เราได้เข้ามาด้านในนะคะ ก็ จะเป็นองค์หลวงปู่ลา คนตอนนี้เราถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไป เลาะๆเล่นแถวๆในวัด ก็ อุ้ยยังไม่ได้บอกประวัติความเป็นมาขององค์หลวงปู่ลาเนาะ ความจริงองค์หลวงปู่ลาเนี่ย เป็น เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ที่ช่วยเหลือตามที่แบบว่าที่เราอะเคย ประวัติศาสตร์ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2อะ เนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ที่ระเบิดลงอะแต่ว่า มันอะไม่ระเบิดลงที่วัดแก่งคอย ก็เลยทำให้ แบบ พื้นที่ตรงเนี้ยไม่โดนกวาดล้างตอนสงครามโลกเนาะ เจดีย์ศรีปราสาท โอ้ยเหนื่อย ก็ เราจะพาทุกคนมาที่ถ้ำพญานาคก่อนนะคะ ด้านในของถ้ำพญานาคก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆเนาะ อันนี้โซน เข้ามาด้านแรกก็จะเห็นปู่ย่าศรีสุโธ องค์ปู่ และนี่ก็คือด้าน สวยมาก เราจะมีโชคกับเพื่อน ดังนั้นจะต้องให้เพื่อน ก็จะเหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลย เป็นไง เราจะผ่านมาอะไรนะอีกมิติหนึ่ง ว้าวเรามาอยู่อีกมิติหนึ่งของถ้ำบาดาล
เหนื่อยกับยูทูบเบอร์เลย
นี่นะคะก็จะเป็น องค์ปู่มุนินนคราช นี่องค์ปู่ศรีปาศักดิ์เนี่ย ว้าว ตื่นเต้นมากทุกคนเราอยู่ในถ้ำบาดาลที่สวยสดวิจิตรตระการตาวิไม่เคยเดินมาแบบ อ้อมๆแบบนี้เลยอะ ว้าว อันนี้ ด้านในนะคะกว้างมาก เอาทอง ขอให้พรุ่งนี้เต้นถูกหวยนะ หรือวันนี้เต้นถูกหวยนะ ขอให้เย็นนี้เต้นถูกหวยเยอะๆนะ ตื่นเต้นไหมคะ เข้ามาในวังบาดาลสวยงามมาก นี่ องค์ปู่ศรีสุโธและคุณย่าปทุมมา ทำไมเราใจตรงกันล่ะ อ้าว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 
ไม่ได้แล้วแหละ ได้ 3 ทุ่มได้เลขเดิมเก่งมาก
จะลืมไหมอ่ะ โอ้
นะ
โอ้
2 9 9
เรารู้สึกจะเป็นลมว่ะ ด้วยความที่ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นถ้ำด้วยแหละ ก็เลยรู้สึกอึดอัด แพนิคที่แคบ ทำไมเป็นคนแบบนี้นะ แต่ด้านในสวยนะคะ อยากให้ทุกคนมานะคะ ที่นี่ก็คือวัดแก่งคอยเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดเลย นั่นคือแม่น้ำป่าสัก ที่เรามาลอยอังคารย่าเราก็อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ย นี่ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เราจะไม่เคยเดินขึ้นมาเลยอะทั้งๆที่เราเป็นเด็กแก่งคอยนะ โอ้ สูงมาก
ยังไม่เท่าไหร่
โอ้ยเหนื่อย
ยังไม่เท่า เดินขึ้นมาแล้ว5 พอ
โอ้ย สูงมาก ว้าย นกหาเรื่องเรา อุ้ย อันเนี้ยองค์เจดีย์อ่ะ เหมือนที่พม่าเลยที่เราไปอ่ะ เหมือนมาก รอ นั่งรอเพื่อน ตอนนี้ก็คือนั่งรอเพื่อนก่อน รู้สึกเหนื่อย ว้าว เพื่อนออกมาแล้ว โอ้ ออร่าแบบ บุญกุศลออกมาแผ่ออกมาจากตัว นั่งเป็นเพื่อนปู่ก่อน ปู่จะได้ไม่เหงา มีแต่คนลงไปข้างล่าง ปู่บอกปู่เหงา โอเค โอเค เลยนั่งเป็นเพื่อนปู่ ปู่เลยบอกว่า อ่ะ การที่นั่งเป็นเพื่อนปู่อ่ะ เดี๋ยวปู่ให้ถูกหวยละกัน ขอบคุณนะ <laughs> พูดไปเรื่อยอ่ะ
ชอบมากเลยอ่ะบางทีก็งงหันไปทีคุยกับใครวะ
อุ้ยขึ้นไปไวจังอ่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เพราะเขาขึ้นไปแค่นี้ เขาไม่ได้ขึ้นไปสุด ไปไหว้ตรงไหน ไปไหว้พระธาตุไป ก็รู้สึกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไหว้องค์พระนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมองค์พระพุทธไสยาสน์นะคะ รอบนี้ลงมาเราได้มาลอด หลายจุดเลยแฮะ ว้าว นี่องค์พระพุทธไสยาสน์ศรีป่าสัก ให้ทายว่าเพื่อนอ่ะจะเข้าไปไหว้ องค์พระธาตุเจดีย์ หรือว่ายังไม่ใช่จุดที่โดนใจของเพื่อนแบบที่เป็นริมน้ำก็ได้นะ
ให้พามันไปหาที่ริมน้ำที่ใหม่เหรอ
ก็ใช่ไง ถ้าสมมติว่าเพื่อนอยากจะไหว้จุดไหนก็คือคงใช่จุดนี้แล้วแหละ จุดนี้อาจจะไม่ใช่
ก็นี่ เอาจริงปะถ้ำพญานาคถือว่าเป็นศาลพญานาคก็ได้นะ
ก็จริง
ของกินนี่แหละ สรุปมวกเหล็กจะไป
ตรง
จอดที่ดงพญาเย็น
เออ ทุกคนเราไหว้พระกันเสร็จแล้ว ได้แค่วัดเดียวก็คือกินเวลาเราไปเกือบชั่วโมงนะที่เนี้ย
กูถึงบอกว่า อย่าพูดถึง8-9 วัน
เออไม่ถึงหรอก
ไม่เราเคยไหว้กันได้ถึง8-9 วัดนะ9วัดอะเคย
แต่ว่าอันนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันไง
ใช่
แบบที่แบบยุทธยาเขาจะ feel ยุทธยาวะ เออแต่ที่นี่ก็คือ
กูอะเคยสระบุรีอะได้ถึง9 วัดอะแต่ไปโซนเสาให้
ชนเสาให้วัดก็เยอะนะมันติดกัน
เยอะเยอะ
ตอนนี้เราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วอุ้ย
ปาก นวล
กูสาดไปแล้วนะข้างหลัง
โดนยัง
ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ ตื่นเต้นจังเลย
อนุญาตเปิด
เปิดเลยค่ะ
โดนไหม เอากล้องเข้าไปได้ค่ะเดี๋ยวนมออกค่ะ
อู้ เพื่อนเปิดน้อง นี่โรงเรียนอนุบาลเราอยู่ตรงนี้
วัดเทศบาลนะเว้ย
เพราะว่า พ่อบวชเป็นพระก็เลยต้องมาเรียนโรงเรียน เป็นไง พ่อบวชเป็นพระตอนพ่อบวชจ้า ดูว่ามอเตอร์ไซค์พ่อบวชไม่นานเพราะพ่อทำงานไง
บวชนานไหมพ่อบวชนานไหม
ไม่นานของพ่อกูก็3 เดือนนะเว้ย
ฮะ
เออไม่นาน บอกแล้วใจตรงกันมากอ่ะ นี่พี่เขามารับออเดอร์กับเราเลย ก็มีอะไรก็สแกนเรียกจะเรียกเขาได้เลย โอ้ยคือแบบ ติดริมน้ำมากหย่อนขาได้สบายสบาย ดู ติดน้ำตก ที่นี่นะคะ ดงพญาเย็น ความจริงอ่ะ ถ้าสมมติว่า
กูได้เขา
ฝนไม่ตกอ่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นสีเขียวเลยนะ เขียวแบบเขียวมรกตอ่ะ เย็นมากตอนเนี้ย
คือถ้าไม่เป็นเมนกูลงเล่นน้ำนะเนี่ย
เสียใจจังเลยไม่เป็นไรรอบหน้าเราค่อยมากันใหม่
ถ้าถ่ายช็อตนี้ไปให้ลูก ไปนั่งข้างบนรอบหน้าเล่นน้ำอ่ะ
ข้างบนน่าจะตื้น
น้ำไม่ไหลเอ้ยข้างล่างน้ำมันไม่ค่อยไหล
อ๋อ
แต่ก็เล่นได้ว่ายน้ำอ่ะ
ลึกนะ
เออก็ลึกอะดิใส่เสื้อชูชีพเอา คือกูอะว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วแต่ว่า
เช่าแพโฟม 100 มึงมันเย็นเกิน
ต่อให้เราว่ายน้ำเป็นเราก็ไม่ควรเสี่ยงว่ายน้ำเย็นเพราะว่ามันจะเป็นตะคริว
ตะคริว
แต่ตอนเด็กไม่ซีเรียสอยู่แล้วอันนี้ถือว่าไม่เย็นมากนะ
โอ้มีเลยช่วงที่มาแบบเย็นแต่เย็นเย็นเย็น บรรยากาศดีนะเนี่ยมานอนปิกนิก ห้ามเข้าบริเวณลูกทุ่นคือเป็นจุดอันตรายนะ แต่ก็ดี
มันน่าจะมีธงป้ายหิน
อืม กลัวแบบติดติด
ไม่งั้นจะถูกดูดลงไป
เฮ้ยหมาตัวนั้นมันฟินมากกับมึง
ไหนวะ
<laughs> หมาตัวสีขาวๆกูก็ฟินเหมือนหมาเลยตอนเนี้ย สภาพกูไม่ค่อยต่างกับหมา
กูยังมองหาหมา
เสื้อสีสดใสมากดูว้า สีเสื้อสดใสเวอร์ นี่ก็คือ สาวถ่าย TikTok ท่านหนึ่ง แล้วก็ถ่าย YouTube ไงเดี๋ยวรอของกินมา
กูเห็นอยากจะให้กูก็เลยแบบ
มาเป็นฝูงเลยอ่ะ เฮ้ย
ใหญ่
ตัวใหญ่มากไม่กลัวคนด้วยเออ
เราแข่งกันหนึ่งสองสาม
อุ้ยตัวใหญ่มันชนะดิมันได้เปรียบอ่ะ
หมดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังถึงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก มีน้องหมาด้วยนะ ใครมาก็ติดขนมหมาขนม อะไรมาเผื่อนางหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า